ไหนใครใช้พรมมีขนแบบนี้บ้างคะ เจ้าพรมขนๆเนี่ยถึงมันจะสวยงามนะคะ แต่มันเก็บฝุ่นแถมยังเก็บพวกเศษเทปกาวเศษกระดาษ ทั้งทำอาหารทั้งกินอาหารเศษขนมอุ้ยตกเต็มพื้น ทีนี้คุณแม่บ้านทั้งหลายก็คงจะใช้เครื่องดูดฝุ่นใช่ไหมคะ แต่เครื่องดูดฝุ่นที่แรงเกินไปเนี่ยมันจะทำให้พรมเนี่ยมันดูดเข้าไปในเครื่องดูดฝุ่นเลย อาจจะทำให้ขนมันขาดอีกต่างหาก ทีนี้จะทำยังไงดีอะเจอแล้วค่ะเครื่องดูดฝุ่นไร้สายถนัดมือ ตัวนี้นะคะ ดูดฝุ่นไม่แรงจนเกินไปจนพรมของเราขาด แล้วก็เป็นเครื่องดูดฝุ่นไร้สายไม่มีสายเกะกะด้วย เสียงก็ไม่ดังจนเกินไปนะคะทุกคน เขามีมาให้เป็นหัวเปลี่ยนสามแบบนะคะ ก็จะมีแบบรูปเหมือนไม้ม็อบนะคะทุกคน ตัวนี้เอาไว้เข็นตามพื้นนะคะ ที่กว้างๆ มีหัวแบบแบนๆนะคะ เอาไว้ดูดฝุ่นที่เป็นขอบกำแพงเนี่ย ดูอันนี้กำแพงแตกเห็นไหม มันก็จะมีเศษทรายติดอยู่ที่พื้น ถ้าจะเอาไม้ขวาดมาขวาดอ่ะ มันก็ไม่หมดอ่ะ บางทีมันก็ฟุ้งด้วยใช่ไหม เราก็เสี่ยงเป็นภูมิแพ้ได้นะคะ ใช้เครื่องดูดฝุ่นสบายใจกว่าเยอะเลย หัวแบบที่สามก็จะเป็นกลมๆเนาะ อันนี้เอาไว้ซอกซอนนะคะ แต่เดี๋ยวขอทดลองกับอีพรมนี้ก่อนว่ามันจะจัดการยังไง เห็นไหมอีกกระดาษที่มันเหนียวๆเนี่ย ทั้งเทปกาวที่มันติดแน่นเนี่ย มันดูดออกค่ะทุกคน ทั้งเศษผมอะไรก็หลุดออกไปหมดนะคะ ทีนี้พรมของเราก็จะสะอาดสะอาดเลย ตอนนี้ก็ได้เวลาตกใจกับผลงานเส้นผมแล้วก็เศษฝุ่นที่มันติดอยู่นะคะ ท่วมเลยตอนนี้ ก็จงลงถังไปซะนะคะ แต่ถ้ามันติดอะไรก็มีพี่ไม้เขี่ยมหัศจรรย์แถมมาให้ด้วยนะคะ จริงๆเนี่ยตัวนี้ใช้ในรถยนต์เหมาะมากเลย เพราะว่ามันไม่ต้องเสียบปลั๊กด้วยนะคะ เขาชาร์จ ยู เอส บี ชาร์จแบตแล้วก็ใช้ได้ยาวๆเลยทั้งในรถทั้งในบ้าน หรือจะเที่ยวก็พกพาไปได้สะดวกมากๆ ราคาแค่หลักร้อยแต่ได้ขนาดนี้คุ้มสุดๆทุกคน ใครสนใจก็จิ้มตะกร้าเลยนะ